ย่างสำรวจก่อน <laughs> อีนางสำรวจขี้ดื้อย่างไปเบิดทุกหม้องเอาโลด นี่สำรวจ ไปไสมื้อนี้บัดนี้ เออย่างไปเรื่อยๆ หลบมาหม้องเก่า เบิดทุกโตเอาโลด ลมก็เริ่มสิค่อยลงแล้วล่ะ แต่ก็ยังมีลมคือเก่าอยู่ ค่อยลง ค่อยลง มันก็สิเริ่มสิแรงส่ำเก่าคือกัน งัวก็เริ่มสิหลั่งมาแถวเถียงล่ะ บ่ทนไล่ดอกบัดนี้ ย่างดีดีตั่ว ย่างซอกคอก นี่ ที่เห็นเฟืองนี่มันซอกลงเบิดเดะนี่ ขี้ดื้อแรง งัวซุมนี้ พู้น <laughs> สำรวจก็ย่างไปเรื่อยๆ สิไปเหยียบเอาอิหยังมื้อนี้ต่อ โอ้ โผล่แล้ว โผล่หน้าสิเข้าเถียง <laughs> สิได้ปิดประตูไว้ล่ะ แดดก็เริ่มออก ลมก็เริ่มมาแรง ก็จั่งซี้ล่ะ ยามหนาว ถ้าสิให้ลมบ่มีก็คือสิเป็นไปบ่ได้ <laughs> พู้น ซิด <laughs> ซิด ซิดเฟือง มันก็บ่ต่างจากมื้อวานดอก พู้น หมาล่าก็มุดอยู่หม้องเก่า โอ้ ไปละ <laughs> ย่างมาแล้ว กินน้ำบ่ถึง มื้อนี้ก็เบิ่งงัวกินหญ้าคือเก่า บ่เปลี่ยน อยู่กับหญ้า อยู่กับงัว ก็ได้แค่ส่ำนี้ล่ะ อาจสิบ่ท่อยามเช้า เพราะว่ากำลังมาฮอดไร่ ตอนเที่ยง <laughs> กินเด้อ กินเด้อ นั่น กำไล สิไปทางใดน้อบัดนี้กำไล โอ้ ลมกะโพดกะโพ มาได้ตลอดเวลา ดีแล้วล่ะ มันจั่งบ่ฮ้อน แต่ละมื้อก็ฮ้อนพอละ มื้อนี้ก็ขอให้หนาวแหน่ พู้น หมอนทอง เอาตัวอันครองก้อนเฟืองตัวเดียวเลยบัดนี้ บ่ให้ไผมาแย่งได้ สงสัยย้านบ่อิ่มบ่จักคือ <laughs> หน้ามูนเลย ดอกคูณหน้ามูนเลย สงสัยบูกับขี้ดินหลายบ่จักคือ เข้าไปกินให้ถืกหม่องก็แล้วกัน ระวังสังกะสีถืกหัวเด้ <laughs> เบิ่งแหน่ <laughs> อู้ หน้ามูน ดอกคูณหน้ามูน เบิ่งก๋วยเตี๋ยวหลีก ก๋วยเตี๋ยวหลีก <laughs> กินดีดีตั่ว บ่อยากย่างไปไสเลย ได้กินหญ้าแห้งก็ยอม <laughs> น้อยกว่าหมู่ แต่หากอายุหลายกว่างัวน้อยตัวอื่นอยู่ พันธุ์นี้บ่เป็นตาใหญ่ง่ายปานใดอยู่ <laughs> พันธุ์กระแด้ง <laughs> ความใหญ่ก็คือสิส่ำแม่นี่ล่ะ เบิดใหญ่แล้วบ่จักคือ ส่ำตัวนี้ ได้ส่ำนี้ก็คือสิพอแล้วล่ะเนาะ ดีได้ย่างใกล้งัวมื้อนี้งัวบ่ซน <laughs> บ่ถืกงัวตอนมันแล่นมาซนกัน ยังไคกว่ามื้อวานอยู่ มื้อวานโซแหน่นิดหนึ่ง <laughs> ย้านบ่มีเวียกเฮ็ดนะ โซเลยมื้อวาน มื้อนี้ก็ไคขึ้นแหน่อยู่ เพราะว่าเลือกเวลาถูก ลงมาหม่องเก่าละ <laughs> หม่องบ่ค่อยมีงัว ย่างเลาะคือเก่า ไปหาหม่องหมาล่าอยู่ เลาะกันไป ไปทางพุ้นล่ะ ไปทางห้องน้ำพุ้น แล้ว <laughs> เรียงกันใส่หลายอยู่บัดนี้ โอ้ กินเฟืองแบบมีมารยาท แล้วก็ตรง มาล่าสิเข้าห้องน้ำนำแม่ <laughs> เข้าไปหยังน้อบัดนี้ <laughs> มาล่าสิเข้าไปขี้ <laughs> โอ้ย มันมักคืออิหยังนี่ พ่อบายนมให้มัน <laughs> ถืกหยอกนี่มักมัก
ถอย ถอย ถอย
โอ้ ออกมา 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 มันบ่แม่นแนวสิเข้าได้หมาล่า
ถอย
ออกมาแหม ไป ออกมา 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 มันบ่แม่นหม่องสิเข้า มันหม่องคนเข้าตั๊วหม่องหั้น <laughs> เอ้า ขังมันไว้ <laughs> ขังมันไว้เลย ขังมันไว้เลย <laughs> นี่ก็มีอันส่ำนี้ล่ะ ลงมาจั่งสิมาต่ออีก ไป เมือเฮือนก่อนคราวหนึ่ง <laughs> ต่อก่อน เบิ่งอันหมาล่ามันอันซนอยู่ใต้สังกะสีกินเฟืองเล่น <laughs> อยู่ตัวเดียว <laughs> สิไปไสเนาะบัดนี้ สิได้ย่างไปไสอยู่บ่ล่ะนี่ หม่องกินเฮา โอ้ หม่องกินเฟืองก็ดีดี บ่ตากแดดพร้อม ต้นกินอยู่ใต้สังกะสี <laughs> กินง่ายง่ายตั่วล่ะ งัวก็ได้ เห็นอิหยังก็กินอันนั้น ไปทางใดน้อบัดนี้ อ้าว เสีย <laughs> ย่างไปทางหน้าตอนใดบุ โอ้ แม่สิไปเอาหญ้ามาให้งัวกินติล่ะ งัวมันจั่งแล่นนำ ตัวย่างก็มีดอก แต่งัวน้อยนี่ติ <laughs> บ่อยากเว้าเลย บัดนี้มันก็สิต่อแถวกันติล่ะบัดนี้ นั่นนั่นนั่น งัวไล่ชนกัน ถ่ายบ่ทัน เร็วโพดโล ขี้โกงแฮง แม่อีอันนี้ล่ะ แม่อีมาลานี่ล่ะ ขี้โกงแฮง เฮ้ย จึงมักโกงแท้ ตอนนี้ก็แดดอยู่ดอก แต่หากมีลม ก็เลยสบายสบายแหน่ แต่ที่บ่สบายก็คือ แขนนี่ล่ะ ได้เปลี่ยนตลอดเวลา เพื่อสิ อันนี้ส่ำใดก็ต้องหาแนวเฮ็ดนำ มันจั่งสิบ่ว่าง คันว่างหลายมันก็สิบ่ได้ออกกำลังกาย ก็เลยหาหม่องย่างออกกำลังกายเล่นเล่น หูมาพี้เบิดล่ะ เหลือแต่ตัวใดบัดนี้ยังบ่ทันได้มา นะ เห็นแต่หลัง ไกลบ่เห็น <laughs> เหลือแต่คางทอง โอ้ คางทองก็มาละ งัวตัวใดบัดนี้ที่ยังบ่ทันได้มา สงสัยจันแจ่มบ่ทันได้มา เห็นแต่งัวซุมนี่ สงสัยยังบ่ทันได้เห็นหมู่บ่จัก จันแจ่มก็ได้ ย่างไปละ <laughs> ล่ามคางทองเด้บัดนี้ ตัวนี้มันบ่มักซนหมู่ดอก มีแต่หมู่ซนมัน ใกล้หมู่ก็บ่ได้ หมู่สิซนเอา นั่น จั่นแจ่มมาแล้ว มาพร้อมกันเลยกับพ่อ <laughs> พู้น จั่นแจ่ม ดีได๋ ดอกฮักบ่ได้อยู่ทางหน้า คันดอกฮักอยู่ทางหน้า รับรองว่าถืกจั่นแจ่มซน เพราะว่าสีคือกันแฮง เพิ่นก็เลยซัง นั่น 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 มาแล้ว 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 ตำรวจมาแล้ว ไปแล้ว อ้าว ไปถ่ากินหญ้าเด้อ หม่องนี้คือกัน ลมมันก็สิแฮงแหน่อยู่ ลมก็เริ่มสิแฮงแล้วล่ะ แต่มาทางนี้มันเป็น มาเป็นบางเทื่อ บ่ได้มาตลอด ก็สิพาไปทางใหม่นำ <laughs> ล่ามแล้วเรียบร้อย คันบ่ล่ามนี่สิเปิดศึกกันเลยนี่ คันบ่ล่ามนี่ นั่น พ่อกับแม่ก็ประจำที่หม่องเก่า ถึงเวลาก็เอาหญ้าให้งัวกิน ก่อนสิเอาหญ้าให้งัวกินก็มาโอ้ก็นอนก่อน เพราะว่าต้องพักผ่อนเนาะ เฮ็ดงานหลายอย่าง บ่แม่นสิถ้าเอาแต่หญ้าให้งัวอย่างเดียว เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นำ หน้าบ่เข้ากันเลยมื้อนี้ <laughs> มื้อวานก็คือกัน จักแม่นเลือกจั่งใด ผมนี่ก็ได้ ส่องล่ะ แดด ดวงอาทิตย์ส่องมาทางนี้ จักสิไปทางใด หลบไปเถียงก่อน มื้อนี้ก็คือสิมีส่ำนี้ล่ะจ้ะ เพราะว่า เฮ็ดเพื่อให้เจ้าของได้ออกกำลังกาย คือที่เว้ามาอันนี้ล่ะ พอย่างพอแล้วก็เข้าเถียง <laughs> ประจำคือเก่า บ๊ายบายจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่